สวัสดีครับผมภาคนะครับ ปกติก็ทำงานนะครับเป็นเดินแบบบ้างนะฮะแล้วก็เป็นพิธีกร MC นะครับตามงานอีเวนท์ทั่วไปนะครับ วันนี้นะฮะมีเคล็ดลับดีๆนะครับต้องกระซิบก่อนเคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อนๆดูสภาพผิวหน้าผม นี่คือหลังทาแล้วนะครับ พอดีเพื่อนผมแนะนำตัวนี้มาครับลาฟาวีครับ เด้งข้ามคืน พอดีไปเจอเพื่อนมาแล้วเพื่อนบอกเฮ้ย เราเป็นคนแบบผู้ชายด้วยหนุ่มโสดนะลันลาใช่ไหมครับ อยากให้ผู้หญิงจับตา อยากให้ผู้หญิงเห็นเฮ้ยเดินเข้าไปแล้วมีออร่าจับที่ใบหน้า แล้วก็ลำตัวของเราอยากมีเสน่ห์นะครับทำอย่างไรครับนี่เลย เพื่อนบอกว่ากระซิบมาว่าเฮ้ยทาแล้วปุ๊บเด้งข้ามคืนเลย เด้งดึงดังเลยอะไรเด้งผมก็ตกใจ นี่เลยเขาเลยแนะนำบอกว่านี่ไงอยากไปเด้งข้ามคืน เด้งอะไรก็ไม่รู้ต้องลองเอาไปทาดู อันนี้เป็น Absolute นะครับ เป็นตัวพรีเมียม Absolute Whitening Mask เป็น Natural Overnight Mask เลย ทาตอนกลางคืนนะครับ ก่อนออกไปปาร์ตี้หรือออกไปสังสรรค์กับเพื่อนก็ได้นะครับ หรือว่าทำกิจวัตรประจำวันของเรานะครับ ตัวนี้เลยขอแนะนำลาฟาวีผมใช้มานานแล้วด้วย และเพื่อนก็แนะนำมานี่เห็นเนี่ยนะฮะชัดๆนะครับไงฝากด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเด้งข้ามคืนกัน แล้วผมต้องขอตัวไปเด้งข้ามคืนกับเพื่อนๆบ้างนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ยังไงก็ไปลองใช้ดูนะครับ หนุ่มๆสาวๆ ลาฟาวีครับ บ๊ายบายฮะ